ย้ายมาอยู่ต่างประเทศสามีไม่รวยไม่กลัวลำบากเหรอ ส่วนตัวไหมเนี่ยไม่ค่อยกลัวความลำบากนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นคนที่ลำบากมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ สมัยอยู่ไทยนี่คือลำบากสู้ชีวิตมาคนเดียวนะคะ พอมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็มีสามีเป็นเพื่อนค่ะ ที่มาช่วยทำมาหากิน ถามว่าชีวิตโสดกับชีวิตคู่ต่างกันไหมขอตอบว่าต่างกันมากๆค่ะ ตอนเราโสดเนี่ยเราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่ะ แต่พอเรามีสามีเนี่ยสามีมาช่วยจ่ายนะคะ เป็นว่าในชีวิตนี้ก็ไม่เคยจะหาใครมาเลี้ยงดูปูเสือนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะนั้นไหมก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวความยากลำบากนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ตลอดนะคะ ถามว่าถ้าได้สามีรวยเนี่ยดีไหมก็ต้องตอบว่าดีมากๆค่ะทุกคน แต่เอาเป็นว่าไหมก็เลือกสามีแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องสู้ชีวิตไปด้วยกันค่ะ ถามว่าแต่ละวันเนี่ยมีความสุขไหมก็ต้องขอตอบว่ามีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ เนื่องจากว่าไหมกับสามีเนี่ยเราค่อนข้างที่จะนิสัยคล้ายๆกันค่ะ ซึ่งไหมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยชีวิตไหมจะเป็นยังไงค่ะ อาจจะไปรอดหรือไปไม่รอด หรือว่าความสัมพันธ์ไหมกับสามีเนี่ยจะไปอีกนานแค่ไหน แต่เอาเป็นว่าถ้าวันหนึ่งเราจบความสัมพันธ์ลง หรือว่าไหมใช้ชีวิตที่นอร์เวย์ไม่ได้ จะกลับไปไทยก็ไม่สายค่ะทุกคน หรือว่าจะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่สายเหมือนกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่ไหมรู้สึกว่าไหมไม่เสียใจเลยก็คือการที่ไหมได้ลองมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศค่ะทุกคน เนื่องจากว่ามันเป็นโอกาสที่ไม่สามารถคว้ามันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ถามว่าสิ่งที่เราคาดหวังก่อนที่จะย้ายมาอยู่ต่างประเทศ กับตอนที่มาอยู่ต่างประเทศแล้ว เหมือนกันไหมเขาตอบว่าไม่เหมือนกันค่ะทุกคน และมีบางคนที่เจอกรณีแบบนี้เยอะมากๆค่ะ เอาเป็นว่าบางคนคือมีการงานที่ดีที่ประเทศเขานะคะ พอย้ายมาอยู่แล้วคือต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง บางคนไม่มีเพื่อน บางคนไม่มีสังคม บางคนไม่ได้ภาษา คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะยากมากๆในช่วงเริ่มต้นค่ะทุกคน เอาเป็นว่ามาอยู่แรก ๆ ก็ต้องปรับตัวค่ะ และอยู่ที่ว่าใครอดทนได้เยอะกว่ากันนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยมาลองใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ คิดถึงที่เมืองไทยอยากกลับไปเมืองไทยไหมก็รู้สึกว่าเขาไม่ผิดเหมือนกันนะคะ และความยากลำบากของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะทุกคน บางคนคือมาอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันลำบากมาก บางคนบอกว่ามันพอทนได้ เพราะฉะนั้นความลำบากของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเลยค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยไหมเป็นคนที่มีเพื่อนต่างชาติเยอะมากๆค่ะ เนื่องจากว่าไหมเรียนภาษานอร์เวเจนประมาณ ห้า ห้องเลยค่ะทุกคน แล้วไหมก็เคยถามเพื่อนบางคนนะคะ ที่เขามาอยู่นอร์เวย์ประมาณ สาม ปี สี่ ปี หรือว่า ห้า ปีไหมถามเขาว่าชีวิตคุณเป็นไงบ้างลำบากไหม เอาเป็นว่าบางคนคือยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่มีเงินเดือนก็ไม่เคยบ่นนะคะว่าเขาลำบาก เอาเป็นว่าความลำบากของแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันจริง ๆ ค่ะ ส่วนเพื่อนใหม่อีกคนนะคะมาอยู่นอร์เวย์ประมาณ สี่ห้า ปี และสามีเนี่ยไม่ได้รวยอะไรนะคะทำงานประจำแต่ว่าเขาก็มีความสุขดีนะคะ เอาเป็นว่าสามีจะรวยหรือไม่รวยเนี่ยก็มีความสุขแตกต่างกันค่ะ แต่ถามว่าไหมมีความสุขไหมก็ต้องขอตอบว่ามีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ
No more.